นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหบาร์เซโลนาครับได้คืบจะเอาศอกครับได้ศอกจะเอาวาอีกนะครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพร้อมยื่น 17 ล้านปอนด์ครับสู่ขอเมมฟิสเดปายครับแต่บาร์เซโลนาเนี่ยอยากได้ 20 ล้านปอนด์นะครับโอ้โห มาฟังกันหน่อยนะครับ มีข่าวครับบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยพร้อมเสนอเงิน 17 ล้านปอนด์ครับขอซื้อตัวเมมฟิสเดปายเนี่ยหลังจากดาวเตะรายนี้ครับกลายเป็นส่วนเกินในขุมกำลังบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับ ยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาตาลันครับแจ้งให้เมมฟิสเดปายเนี่ยหาต้นสังกัดใหม่ในซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเสริมเกมรุกด้วยการเซ็นสัญญาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับและราฟินญามาแล้วนะครับ กับการที่หัวหอกทีมชาติโปแลนด์อย่างเลวานดอฟสกี้ครับจะเคลมเสื้อเบอร์ 9 ในถิ่นคัมป์นูเนี่ยและเผอิญครับเสื้อเบอร์ 9 เนี่ยเป็นของเมมฟิสเดปายซะด้วยนะและว่าแข้งชาวดัตช์เนี่ยถูกจับวางขายในตลาดแล้วและไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ได้ทำการติดต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับรายงานจากสปอร์ตครับระบุว่าทีมของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยติดต่อไปหาเพื่อเสนอเงิน 17 ล้านปอนด์ให้ดาวเตะวัย 28 ปีครับซึ่งห่างจากมูลค่า 20 ล้านปอนด์ที่บาร์เซโลนาตั้งเอาไว้นิดหน่อยนะครับการติดต่อครั้งแรกครับเกิดขึ้นที่ตอนสเปอร์เนี่ยพูดคุยขอยืมเคมองลองเล่ครับที่จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับในเวลานั้นเนี่ยเดปายยังคงเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของชาบี้เอร์นันเดสแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปนะครับ การยืนยันการคว้าตัวเลวานดอฟสกี้กับราฟินญาเนี่ยเช่นเดียวกันกับการต่อสัญญาของอุสมานเดมเบเล่นะครับทำให้เดปายเนี่ยเจอกับการแย่งตำแหน่งอย่างรุนแรงเลยในซีซั่นหน้านะครับ และยังไม่มีความชัดเจนครับว่าเดปายเนี่ยจะตกลงย้ายไปค้าแข้งที่ลอนดอนเหนือหรือไม่ครับพวกเขาเนี่ยยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตในสเปนและยังเหลือสัญญาในอีก1ปีกับบาร์เซโลนาซะด้วยนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าอนาคตของเมมฟิสเดปายจะเป็นยังไงครับตอนนี้มีเครื่องหมายคำถามแล้วนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเมมฟิสเดปายคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ